การปรับหน่วยนะครับ การปรับหน่วยของโปรแกรม AutoCAD นะครับ ให้เราไปที่ Application Menu นะครับ คลิกลงมานะครับ แล้วก็ลงมาที่ Drawing Utility นะครับ จาก Drawing Utility นะครับ ไปทางขวา ไปที่ Unit นะครับ จะปรากฏ Dialog Box ของ Drawing Units ขึ้นมานะครับ ให้เราปรับหน่วยตรงนี้นะครับ ในบ้านเราประเทศไทยเราใช้เป็นหน่วยเป็นเมตรนะครับ ก็ปรับนะฮะ ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้เเขียนแบบงานก่อสร้าง งานเครื่องกล งานตกแต่งภายใน หรือว่างานอะไร ในสายงานของเราใช้หน่วยวัดตัวไหนในการเขียนกันก็ปรับไปที่ตัวนั้นนะครับ ในที่นี้ผมจะปรับไปที่มิเตอร์นะครับ เป็นเมตรนะครับ ก็ในความละเอียด ความละเอียดของการวัดจะเป็นทศนิยมสี่ตำแหน่งนะครับ แล้วก็ประเภทของหน่วยก็จะเป็นแบบ decimal นะครับ เป็นทศนิยมนะฮะ จะมี architectural นะครับ ก็เป็นแบบเป็นฟุตนะครับ แล้วก็เป็นนิ้ว โดยที่ส่วนนิ้วเนี่ยเป็นเศษส่วนนะครับ เป็นแบบ decimal คือเป็นทศนิยมไปแล้ว ก็จะมีทั้งหมดตั้งแต่หนึ่งตำแหน่งจนถึงแปดตำแหน่งนะครับ ต่อมาก็จะเป็น engineering แบบ engineering เนี่ยนะครับ หน่วยจะเป็นฟุตเป็นนิ้วนะครับ แต่ว่าให้สังเกตดูที่ตัวนิ้วเนี่ยนะครับ จะเป็นแบบทศนิยม ก็จะมีตั้งแต่หนึ่งตำแหน่งถึงแปดตำแหน่งเหมือนกันนะครับ หรือแบบ fractional นะครับ แบบเป็นสัดส่วนเศษส่วนนะครับ ก็เป็นแบบนี้ มีตั้งแต่หนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสี่ หนึ่งส่วนแปด หนึ่งส่วนหก สังเกตไหมครับ จะคล้ายๆในส่วนของหน่วยนิ้วนะครับ ที่หนึ่งนิ้วแบ่งได้ตั้งแต่หนึ่งส่วนสองถึงหนึ่งส่วนสองร้อยห้าสิบหกครับนะครับ จะคล้ายๆที่ไม้บรรทัดในส่วนของนิ้วนะฮะ ลองไปดูที่ฟุตเหล็กก็ได้นะครับ ตัวไม้บรรทัดจะมีลักษณะแบบนี้ให้เราเห็นนะครับ หรือว่าถ้าเป็นทางเครื่องกลเป็นทางงานช่างไม้นะครับ เราก็จะเห็นหนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสี่นิ้ว หนึ่งส่วนแปดนิ้ว อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็จะเป็น scientific นะครับ แบบวิทยาศาสตร์ก็จะเป็นติด E นะครับ ก็แล้วแต่ความสะดวกในการใช้งานของแต่ละสายงานนะครับ ในที่นี้ผมจะตั้งให้เป็น decimal ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ precision จะใช้แค่สี่ตำแหน่งก็พอแล้วครับ ด้านขวาจะเป็นในส่วนของการวัดมุมบ้างนะครับ การวัดมุมก็มีหลายแบบเหมือนกันนะครับ ที่เราใช้เป็น decimal degree ก็คือเป็นแบบองศาโดยแบ่งเป็นทศนิยมนะครับ ด้านล่างจะมี precision ก็คล้ายๆกันกับของการวัดความยาวนะครับ เป็นทศนิยมที่มีอาโทษเป็นมุมองศาที่มีทศนิยมตั้งแต่ หนึ่ง จนถึง แปด ตำแหน่งนะครับ มีแบบอื่นอีกไหมนะครับ มีเป็น degree min sec degree min sec บ้านเราก็อาจจะเรียกเป็นองศาลิปดาฟิลิปดานะครับ degree min คือ minutes นะครับ sec คือ second นะครับ degree min sec ก็เป็นองศาลิปดาฟิลิปดานะครับ ก็มีความละเอียดตามที่เห็นนี่เลยนะทศนิยมตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่ง ตำแหน่ง แล้วก็ถึง สี่ ตำแหน่งนะครับ ต่อไป Grad นะครับ ก็ติดค่า G อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใช้งานอะไรนะครับ มี radian นะครับ นี่ radian แล้วก็มีในส่วนของ survey unit นะครับ ก็อันนี้เป็นหน่วย เอ็น อี นะครับ องศาเหนือองศาตะวันออก ก็ยังมี degree min sec ไปอยู่ในนี้นะครับ ก็เลือกใช้ตามความเหมาะสมครับ ในที่นี้ผมจะพูดกลางๆไว้สำหรับการใช้งานโดยทั่วไปนะครับ ก็จะเป็น decimal degree นะครับ แล้วก็ precision ยังไม่ใช้ ใช้เหมือนเดิมอย่างนี้ไปก่อนนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ กดโอเคออกมาได้ จุดแรกของการตั้งหน่วยของแบบของเรานะครับ ต่อไปจะเข้าไปตั้งหน่วยสำหรับการแทรกวัตถุจากไฟล์อื่นเข้ามานะครับ ให้เข้าที่ Option นะครับ เวลากด โอ พี นะครับ คำสั่ง Option เราใช้ โอ พี นะครับ จะมีตัวเดาคำสั่งขึ้นมา เมื่อเรากดตัวอักษรภาษาอังกฤษที่เป็น Hotkey เนี่ยนะครับ ตัวนี้จะช่วยเดาให้ ตัวนี้เรียกว่า Dynamic Input นะครับ ก็จะวิ่งตามเมาส์เราไปเรื่อยๆ แล้วก็จะเดาคำสั่งว่าที่เรากำลังกดคือคำสั่งอะไรนะครับ ตอนนี้จะใช้แบบนี้ไปก่อน แต่เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ปรับนะครับ โอเค เข้า Option นะครับ โอ พี จะสังเกตได้ว่ามีคำสั่งชื่อว่า Option เนี่ยอยู่บนสุดเลยนะครับ ให้เรา Enter ได้เลยนะครับ กดปุ่ม Enter ได้เลย ก็จะเกิด Dialog Box ของ Option ขึ้นมานะครับ ให้พวกเราไปที่ User Preferences นะครับ User Preferences ตรงนี้นะครับ Unit ด้านล่างครับตรงนี้ Insertion Scale นะครับ จะมีหน่วยของ Source Content Unit แล้วก็ Target Drawing Unit จากต้นทางเป็นหน่วยอะไร ปลายทางเป็นหน่วยอะไรนะครับ ในที่นี้ผมก็จะตั้งให้เป็นเมตรทั้งคู่ไว้เลยนะครับ อ่า ตรงนี้ก็ข้อสันนิษฐานเบื้องต้นเราก็คือเราทำงานในหน่วยเมตรทั้งหมด ไม่มีการแปลงข้ามหน่วยมานะครับ แล้วก็ apply นะครับ กดโอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ตั้งหน่วยของไฟล์งานของเราเรียบร้อยแล้ว